สวัสดีครับ FC ทุกคนผมตาเอปากคลองนะครับคลิปนี้มากูลอบดักบุเรริมฝั่ง พร้อมเราไปลุยกันครับ มาเดี๋ยวเรามาดูลูกแรกกัน หมายนี่สวยอยู่นะเนี่ยเป็นบ่อแตกนั่นน่ะ เจ้าของเขาไม่ทำแล้วอ่ะคืนมันตีพังแล้วเขาก็ปล่อยพังเลยเนี่ยแต่วันนี้น้ำโตด้วยมันเป็น น้ำมันโตเนี่ยผมก็เลยเข้ามาวางข้างในดู หมายสวยอยู่หนารุ่นหนารุ่น อ้าวลูกแรก โบเบ ปกติไม่เคยเข้ามานะเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย ไม้ไผ่มันเยอะไงแล้วหน้ามันน้อยด้วยแต่วันนี้หน้ามันโตผมเลยเข้ามา ลองดู แต่หมายสวยดูหมายสวยดิ ยังไม่มีปูเลย เบ๊ หมายสวยหมายสวยหมายสวยก็ใช่ว่าจะมีปู บ่ได้ อุ้ยมาแล้วอุ้ยทุกคน นี่ปูดำอุ้ยมันกินอีกตัวหนึ่งเลยดูดิมีสองตัวนะเนี่ย มันหิวมาจากไหนไม่รู้นะ กัดไอ้หลอดเสียบหอยล้มเราหลุดแล้วก็กินปูเลในหลอดอีกตัวหนึ่งเนี่ยกำลังกินอยู่เลยอ่ะ หิวจัดเนาะ เนี่ยกัดกามหลุดหมดเลยแล้วมันกินเลยอ่ะ ไปหิวมาจากไหนวะเนี่ย เกือบได้เป็นปูกามก็น่าตัวเนี้ย เกือบได้รุ่นอ่ะเกือบห้าเกือบครึ่งโล มาแล้วตัวแรกของเรา สวยๆ ไม่งั้นทำไมกัดก็ได้สองตัวน่ะ อุ้ยมาอีกแล้วทุกคนสองตัวเลยนี่ โอ้ตัวนี้ก็อุ้ยแดงปัดเลยดูนี่ก็เกือบเป็นปูกามนะ ตัวผู้สองตัวเลยนะ ดีไม่กัดกัน โอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้แข็งปากเลยด้วย ตัวแดงเลยอ่ะ ได้สองตัว งามๆเลย ไปต่อ โอ้ลูกนี้ก็สองตัว แต่ลูกนี้ปูกลาง ปูกลางนี่สองตัวเลย ขาหนีไปไหนเนาะ วันนี้ยังเป็นลมในอยู่เลยเนี่ย วันนี้ลมในมันมีลมในปกติมันเป็นลมนอกแล้วเนี่ย มันเป็นลมในอยู่ ลูกนี้อีกลูกก็เดี๋ยวเรา วิ่งเรือเก็บ วันนี้ผมปล่อยห่าง วิ่งเรือดีฝ่าพายไม่ไหว มันมีลมด้วยนะวันนี้มันยังเป็นลมในลมมันยังไม่เปลี่ยน หุยเอา ลูกสุดท้ายแม่เห็นตัว มาแล้วนี่อีกหนึ่งตัว ปูดำปูดำ ปูดำเขาไม่ได้ดูที่ตัวขาวตัวดำนะทุกคนเขาดูน้ำหนักนะปูอ่ะ ไม่ใช่ว่าปูดำต้องตัวดำไม่ใช่นะ เขาดูน้ำหนักเอา ปูต้องแข็งด้วยถ้าปูโพกปูอ่อนก็ไม่ได้เป็นปูดำตัวใหญ่ก็ไม่ได้เป็น ถ้าปูแข็งเขาแล้วเขาก็ชั่งน้ำหนักเอาแต่ที่อื่นนะเขาซื้อยังไงไม่รู้นะแต่ที่บ้านผมก็ซื้อแบบนี้แหละดูน้ำหนักเอา ปูดำปูขาวปูก้ามปูกลางปูเหล็กปูไข่มีหลายขนาดหลายไส้หลายราคา โอเคเดี๋ยววิ่งเรือกู้อันนี้ ไม่ได้วิ่งเรือกู้หลอบมานานแล้วเนี่ยผมอ่ะ ส่วนใหญ่จะพายกันเลย พลังงานเริ่มเหลือน้อยไง เลยต้องใช้เรือมั่ง อาฮ่านี่โว้ ตัวเมียงามๆ ผมดักรอบกับทุกวันนะแต่บางทีผมถ่ายคลิปมั่งไม่ถ่ายมั่งแล้วแต่บางวันวันไหน สะดวกก็ถ่ายวันไหนไม่สะดวกก็ไม่ถ่ายแต่ว่าดักกับทุกวันเนี่ยได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ยังไม่ค่อยได้วิ่งเรือ เนี่ยวันนี้มาวิ่งเรือ ปูก้างอีกหนึ่งตัว หยิบถึงไหมเนี่ยโอ้ยเกือบไม่ถึง โอ้นี่เลย เหลือ2ลูกสุดท้ายทุกคนมันอยู่ไกลหินเดี๋ยวผมพายเอา วิ่งเรือไม่ได้ตรงนี้อันตรายอยู่ไกลหิน เดี๋ยวเรือไปชนหินหาย2ลูกสุดท้าย ไม่ได้เลยริมฝั่ง มันมีเอี่ยวอ่ะใต้หน้ามันดินใต้หน้ามันเลอะเป็นเอี่ยวกันเลย ยังไม่มีปู ยังดีเราได้ตรงอ่าวมา ได้อยู่ในตรงอ่าวคุ้มอยู่ตัวใหญ่เลย4ตัว มา2ลูกสุดท้าย ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ได้บ่อยนะตรงหินเนี่ยได้บ่อยอยู่ ได้รุ่นนะ2ลูกเนี่ย ได้รุ่นได้รุ่น นี่ไงผมว่าแล้ว นี่ทุกคน งามๆนี่ปูดำแข็งปาก ได้รุ่นตลอดเนี่ยตรงหินน่ะ นี่ ตัวแดงเลย สวยงาม ลูกสุดท้าย อ่ะ2ลูกสุดท้ายได้2ตัวดิ เมื่อกี้ได้ตัวลูกนี้อีกตัวอ่ะ ท้ายละ มีไหมมีไหม โอ้ยโบเบ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้หลายตัวอยู่ ตัวใหญ่ด้วยได้วะเนี่ย คุ้มอยู่ มาเดี๋ยวเรามาดูผลงานในเรือเลย ผลงานของเรานี่ ตัวเมีย1ตัวนี่แล้วตัวเมื่อกี้ตรงหิน2 3ตัวปูกลางไม่ต้องไปดูมันดูในตัวใหญ่3ละ นี่ตัวนี้แดงแป๊ด4นี่ตัวนี้4แล้วก็อีกตัวนี่ตัวแรกที่กัดปูตายคารอบนี่ตัวที่5นี่5ตัวแต่ตัวสวยๆถือว่าใช้ได้ โอเคหาตัวงามๆ หากใครชอบคลิปประมงพื้นบ้านนะครับหาอยู่หากินริมฝั่งทะเล ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอปากคลองนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ